สวัสดีครับครูเอนะครับกับ ที่สังเกตการสอนนาวานะครับ วันนี้นะครับนักเรียน เราจะมานี่เป็นธรรมชาติมาก เราจะมาเอ่อเรียนเรื่อง ตัวโน้ตนะครับ โดยการ ปรบมือนะครับนักเรียน โดยการ สุ่มนะครับจากแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ พร้อมยังครับ
แอปพลิเคชันชื่ออะไรครู
เสื้อชมหน่อยเสื้อสวยไหม
สวยอยู่ค่ะ
ฮะ เหมือนขึ้นลา
นั้น
นี่เธอบูลลี่ภรรยากูอ่ะนี่ภรรยากูซื้อให้นะสวยไหมจ๊ะ เยี่ยม เราจะสุ่มนะครับจากแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันชื่อว่าอะไรครับ อันนี้มันชื่ออะไรครับ ชื่อวงล้อนะครับพิมพ์คำว่าวงล้อใน Google เหรอ ภาษาอังกฤษคำว่าวงล้อ Circle โอเค เราจะมาสุ่มกันนะครับพร้อมนะซูมได้ไหมซูมได้ไหม เริ่มต้น เลขที่เท่าไหร่ครับ สิบเก้าครับปรบมือ ใครเอ่ย
บ๊ายบายน่ารัก
อ้าวมาแล้วครับทวนก่อนนะครับก่อนหน้านี้เราให้นักเรียนทุกคนเนี่ยเขียนโน้ต เป็นของตัวเองแล้วก็มาปรบมือให้เพื่อนทำเป็นข้อสอบนะครับ นะครับ อ่ะของเราขอครูเช็คหน่อย อันไหนรูปที่จะส่งอ่ะพร้อมนะเราชื่ออะไร ฮะ ที่คำพรบ้านอยู่ที่ไหน บอกครับผม มีอะไรจะฝากบอกแฟนเราไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้กี่บาท โอเครอบแรกนะที่คำพรนะ พร้อมนะครับ ทำอะไรต้องเป็นธรรมชาติ การเรียนการสอนเนี่ยต้องเป็นธรรมชาติ นะครับพร้อมนะครับ โอเคครับเริ่มครับ เดี๋ยวเดี๋ยวครับ โคตรเร็วครับผมช้าๆครับ อ้าวเขียนชื่อก่อนเขียนชื่อที่คำพรก่อน ใช่ไหมเราชื่อที่คำพรใช่ไหมอ่ะเขียนชื่อที่คำพรนะอ่ะไป อ่าทำได้แล้วสิ การเรียนการสอนต้องเป็นธรรมชาติข้อสองครับ
เออปมตัวนี้มันได้ ขึ้นไปช้า
ฮะ
เดี๋ยวนะ
อ่าหมดครับหมดโควต้าครับเขียนชื่อแล้วส่งเขียนมาแล้วยัง
อะไร เร็วอ่ะ
อ่ะเขียนชื่อมาส่งต่อไปสุ่ม อีกคนหนึ่งพอนะเป็นปลาใส นะต่อไปจะเป็นการสุ่มนะครับ คนที่จะออกมาปรบมือให้เพื่อนเขียนโน้ตนะครับคนต่อไปนะครับ การสอนต้องเป็นธรรมชาติ โอ้
ต้องบอก ดำขาว
มาแล้ว
จะหนีไปไหนอ่ะ
เลขที่สิบห้าครับ ถ่ายบรรยากาศนักเรียนเวลาตื่นเต้นหน่อยเวลาตื่นเต้น ใครครับ อ้าวปรบมือ นะเขียนครับเชิญครับ
ไม่ใช้ได้ไหม
เราเขียนชื่อนฤมลด้วยนะ อ่ะเริ่ม ช้าไปครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตบแบบ ให้มันดังๆ เป็นการตบมือที่หงอยจ้อยมากเหงาหงอยมากอ่ะอีกรอบนึง อ่าเขียนชื่ออย่างลูก เขียนชื่อแล้วส่งครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับเป็นน้ำจิ้มนะครับฝากติดตามคอนเทนต์ดีๆใน พี พี ที ทู Music Med นะครับต้านะครับนักศึกษาสังเกตการสอนนะครับพี่นาวานะครับนักศึกษาสังเกตการสอนนะครับแล้วก็วันนี้นะครับนักเรียนชั้นม หกทับหนึ่งนะครับนักเรียน bye bye กล้องหน่อยเร็ว ติดตามผลงานได้ในทาง พี พี ที Music Med นะครับสวัสดีครับ